คือจริงๆเหมือนเรื่องนี้เราก็เหมือนคุยกันก่อนหน้านั้นแล้วค่ะแล้วก็เหมือนแบบก็จะบอกว่าอะไรก็เหมือนผู้ใหญ่ก็คือเราแบบ เราอยู่เราเพิ่งมาเป็นฟรีแลนซ์เนาะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนดูผลงานเราก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก็จริงๆก็ต้องขอบคุณที่ผู้ใหญ่เอ็นดูแล้วก็ให้ให้บทที่ดีแล้วเราก็แบบตั้งใจทำให้เต็มที่อะค่ะอืม
เขายื่นบทเรื่องใหม่ให้ยังฮะ
มีค่ะก็จริงๆมีกับที่วันนี้กินมาแสดงความยินดีกับพี่เตอร์เนี่ยกินมีอีกเรื่องหนึ่งอยู่แล้วที่เล่นกับพี่เตอร์กระเช้าสีดาของพี่ชอตค่ะใช่ค่ะ ใช่ใช่เล่นกับพี่นุ่นค่ะใช่ค่ะอืม
เออชวนเข้าสังกัดเลย
อ๋อไม่ยังไม่ไม่ได้ยังไม่มียังไม่มีเรื่องนี้นะคะแต่ว่าสำหรับใจกินเนี่ยคือกินอยากเป็นฟรีแลนซ์มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะอืมใช่ ก็ดีนะคะดีใช่คือเราอะรักอาชีพนี้เราก็เหมือนแบบอยากจะทำงานตรงอาชีพนี้ให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะแล้วยิ่งผู้ใหญ่ให้โอกาสไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ตามเงี้ยเราก็อยากทำออกมาให้เต็มที่ให้ดีแล้วก็เหมือนแบบถ่ายทอดสิ่งที่เราแบบว่าเออมี skill ทางด้านการแสดงให้มันดีขึ้นแล้วก็พัฒนาเรื่องการแสดงด้วยอะไรเงี้ยค่ะอืม
อ่ะกิน ถามเรื่องที่เราไปออกรายการ
อ๋อแล้ว
เออ
อ๋อค่ะค่ะ <laughs> คือจริง อืมพี่ว่ามันก็กินก็คนคนหนึ่งเนาะก็เหมือนพวกพี่อะไรเงี้ยเราก็แบบมีชีวิตที่แบบว่าเราก็จะมีชีวิตเหมือนแบบเบื้องหลังของเราอะไรเงี้ยค่ะก็เราก็จะมีหนี้สินมีภาระที่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วแต่ว่าเพียงแค่แบบเหมือนคนจะรู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือก่อนที่จะไปออกรายการแฉเนี่ยกินมีออกรายการของเกลือวันเดอร์ก่อนของทางช่องวันเพื่อโปรโมทละครด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนแบบ คือเขาเหมือนแบบเขามีหัวข้อขึ้นมาว่าเออชีวิตจริงกับชีวิตในละครนะมันก็ของแก้วกับชีวิตจริงของกีนมันก็ไม่ได้ต่างกันนะก็ลำบากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนได้มีโอกาสเล่าเรื่องอะไรเงี้ยเกี่ยวกับครอบครัวซึ่งแบบก็ไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
เราแบบเพิ่งทราบหรือว่า
มีมาตั้งนานแล้วค่ะใช่มีมาตั้งนานแล้วเราก็แบบ ก็ช่วยกันในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนวันที่คุณพ่อเสียอะไรเงี้ยค่ะก็ ก็มีมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างจะแบบหนักเพราะว่าเหมือน พอคุณพ่อเสียไปก็ไม่ได้มีคนช่วยอะค่ะเหมือนเราก็ต้องเหมือนแบบมันก็เคว้งเนาะก็ต้องแบบลูกๆก็ต้องช่วยกันเองหลานๆก็ต้องช่วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะจะแปลกใจว่าจริงๆเป็นนักแสดงมาหลายปีแล้วแต่เออทำไมมีหนี้สินอะไรขนาดนี้
ใช่ค่ะคือคือมันแล้วแต่คนเนาะพี่คือหนูแบบไม่ได้เกิดแบบคือหนูไม่ได้ร่ำรวยมาตั้งแต่แรกถ้ารู้อะเนาะชีวิตหนูคือหนูก็เป็นเด็ก เอ เอฟ ที่แบบเด็ก เอ เอฟ อะเด็กประกวดอะก็แค่เข้ามาประกวดแล้วก็
เออ
บ้านคือเราไม่ได้เป็นแบบโหบ้านยากจนหรือว่าร่ำรวยขนาดนั้นเราก็แบบพอมีพอกินอะไรเงี้ยเราก็คือจริงๆเป็นคนประหยัดตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วเนี่ยเราก็แบบไม่ได้แบบ ติดแบบพวกของหรูต่างๆอะไรเงี้ยค่ะถ้าคนรู้จากชีวิตของกีอะไรเงี้ยซึ่ง เราอ่ะมันก็ <laughs> เราก็เพราะเราอะเป็นแบบนี้อยู่แล้วแล้วบวกกับว่าเรามีหนี้สินที่มีมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะอืมเพียงแค่คนแบบไม่รู้เบื้องลึกของเราเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณอาจจะไม่แปลกใจว่า
นี่ตรงนี้เป็นของคุณพ่อไหม
จริงๆก็ตามที่ให้ให้ข้อมูลในรายการเลยค่ะใช่ค่ะ
อย่างตัวเลขมันค่อนข้าง
เป็นหนี้นอกระบบทั้งหมดเลยเหรอคะนอกระบบทั้งหมด
ไม่ไม่ค่ะคือมันมีหลายๆหลายๆส่วนรวมๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คุณพ่อเนาะพ่อของเราเราก็ต้องรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างตัวเลขมันค่อนข้างสูงเราคุยกับพี่น้องยังไงว่ามันต้องใช้หมดในกี่ปีหรือยังไงเพราะมันตั้งห้าสิบล้าน
คือมันตัวเลขมันไม่ได้ถึงขนาดห้าสิบล้านแบบพาดหัวข่าวขนาดนั้นนะคะคือไม่ได้ขนาดนั้นเงี้ยแต่ว่ามันแปดหลัก
อ่า
เออมันแปดหลักแหละมันประมาณแปดหลักอะไรเงี้ยค่ะซึ่งถ้าถามว่าสำหรับบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันไม่ไม่ไม่เยอะหรอกแต่สำหรับกินอ่ะ <laughs> ใช่เออแต่สำหรับกินอ่ะ
เออ แปดหลักก็สิบเป็นสิบล้านนะ
ใช่คือมันเยอะนะคือคือมันเยอะมากๆแล้วซึ่งแบบคนอาจจะมองว่าอุ้ยคุณเล่นละครมาตั้งหลายปีทำไมคุณถึงไม่มีเงินมาจุนเจือตรงนี้ คือจะบอกว่าเหมือนแบบ เล่นละครอ่ะเรา เราก็มีมันก็มี rate ของเขาซึ่งซึ่งกินก็ทุกทุกครั้งที่กินได้เงินละครมาไม่ได้หมายความว่ากินต้องเอาเงินทั้งหมดมามาลงกับหนี้ทั้งหมดเพราะว่าหนี้มันเยอะกว่ากว่ารายกว่ารายได้ที่กินมีซึ่งพี่ๆก็รู้ว่าละครเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยแบบดาราก็เยอะใช่ไหมคะเราไม่ได้รับได้ทีแบบปีละสิบเรื่องก็ไม่ใช่อย่างนั้นอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งซึ่งแบบเราก็ต้องทำงานเหมือน balance กับกับกับเขาเรียกว่าอะไรพัฒนาเกี่ยวกับการแสดงของเราด้วยถ้าเรารับเยอะขนาดนั้นเนี่ยการแสดงเราก็จะไม่ดีมันก็ส่งผลต่องานเราในอนาคตเลยค่ะ เอาเงินทั้งหมดลงลงในเรื่องหนี้สินเราก็ต้องดูแลครอบครัวดูแลคุณแม่มีภาระเรื่องของเราส่วนตัวเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเลยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องแบ่งไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ
ก็คือยังมีรายจ่ายในด้านอื่น
ใช่ค่ะรายจ่ายด้านอื่นเราก็มีอยู่แล้วซึ่งเราแบ่งไว้แล้วแหละแต่คราวนี้พอมีหนี้สินเข้ามาซึ่งจริงๆอ่ะมีมาตั้งนานแล้วเราก็แบ่งเราก็เราก็เหมือนแบบผ่อนมาตลอดดูแลมาตลอดเลยค่ะแต่ว่ามันไม่ได้หมดง่ายๆเพราะด้วยความที่มันแปดหลักเนาะเออ
ๆ ในฐานะที่เรานอกจากเราเป็นลูกเรามันหนักเกินไปไหมสำหรับกรีน
ค่ะ คิดว่าไม่มีคำว่าหนักสำหรับลูกหรอกค่ะที่จะแบบ ที่จะตอบแทนพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเราจะหาวิธียังไงที่แบบว่าเออเราสามารถที่จะแบบเอ่อตอบแทนตรงนี้เราสามารถทำให้คุณแม่เนาะมีความสุขได้แล้วเขาไม่ต้องกังวลอะไรเงี้ยอืมกินก็รู้สึกว่าเออเราเรายิ่งแบบปีเนี้ยถ้าเรามีโอกาสมาทุกๆงานที่กินทำกินเลยอยากทำให้เต็มที่แล้วแบบ อยากให้ผลงานออกมาดีมันจะได้ส่งผลต่อเรื่องอื่นๆด้วยเพราะว่า <laughs> เราทำทุกวันนี้ใช่แน่นอนแหละว่าเราทำทำเพื่อเงินในส่วนหนึ่งแต่ก็ไม่หมายความว่าเราทำโหหน้าเงินขนาดนั้นเลยค่ะเราก็อยากทำผลงานออกมาให้ดีด้วยอะค่ะก็เราก็ได้เอาส่วนมันเหมือนเป็นผลพลอยได้มากกว่ารายได้ที่เราได้มาเป็นผลพลอยได้เอามาดูแลจุนเจือครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะอืม
ตอนนี้ยังเหลืออีกเยอะไหมคะตอนนี้ยังเหลืออีกเยอะไหมคะที่ต้อง
คือมัน คือจะพูดอะไรดีคือมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังเองค่ะมันเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์มันเป็นเรื่องของเกี่ยวกับธุรกิจทางใต้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะกินไม่สามารถที่จะแบบว่าอธิบายให้พวกพี่ฟังเป็นตัวเลขว่าโอ้เท่านี้เหลือเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเอาเป็นว่ากินอ่ะก็ต้องคือกินก็ต้องจ่ายคือก็ยังต้องจ่ายอะไรเงี้ยค่ะ ก็จริงๆมีน้องด้วยค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเราแต่ก็จะมีหลานๆอย่างเช่นเอ่อมีลูกพี่ลูกน้องกินอย่างเฮียแก๊ปอะค่ะที่ก็เป็นนักแสดงเหมือนกันอะไรเงี้ยเขาก็มาช่วยเหมือนกันแต่ว่าเขาก็มีครอบครัวแล้วคือทุกคนอะก็มีภาระของตัวเองก็จะแบ่งมาได้นิดหน่อยๆเงี้ยแต่เป็นหลักก็คือเป็นเรากับน้องสาวแต่น้องสาวก็คือบางทีก็ช็อตเหมือนกันอะไรเงี้ยเออเราก็ต้องเหมือนแบบ ก็คือต้องประหยัดอะพี่สองปีที่ผ่านมาก็คือแบบ อะไรที่มันไม่จำเป็นกินตัดทิ้งหมดเลยอะไรเงี้ยเออใช่
ช่วงหนักสุดๆมันถึงขนาดไหน
หนักสุดๆเหรอคะเวลาได้ยิน <laughs> เวลาเวลามีแบบได้ยินอะไรกับแบบเหมือนได้ยินอะไรมาอีกอะไรเงี้ยว่ามีอันนี้อีกนะเพิ่มเข้ามาอะไรเงี้ยก็จะแบบฮะอะไรเงี้ยก็จะแบบนิดนึงแล้วก็แบบ เหนื่อยอ่ะก็จะแบบเหนื่อยนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็พยายามหาทางแก้อะไรเงี้ยอืม
เราใช้กำลังใจในการ
เออ
ผ่านตรงนี้ยังไงบ้างคะ
อืม คือกินรู้สึกว่าแบบมันมีคนที่น่าจะแบบมีปัญหาเรื่องหนี้สินมากกว่ากินอย่างเช่นกินเคยเห็นอย่างพี่บอยกับพี่เจี๊ยบเนี่ยค่ะที่เหมือนแบบธุรกิจเขาบังเอิญแบบเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้อย่างเงี้ยเขาเป็นมากกว่ากินอีกอะไรเงี้ยเขายังสามารถทำได้มีวิธีการกินเชื่อว่าของกินยังไม่เท่าเขาอะไรเงี้ยค่ะแต่ กินว่าหาทางทำได้อะแล้วครอบครัวกินก็เหมือนช่วยเหลือกันด้วยอะไรเงี้ยค่ะอืมเป็นก็ใช่มาจากครอบครัวค่ะ อ๋อจะบอกมาจากธันวาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะคือจริงๆเขาก็รับรู้ปัญหาของกินมาตั้งแต่แบบคุณพ่อตั้งแต่ตั้งแต่ที่เริ่มคบกัน <laughs> เดี๋ยวกินพูดให้เลยตั้งแต่ที่เริ่มคบกันอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็รับรู้อะไรเงี้ยค่ะว่าคุณพ่อก็เคยคุยกับเขาเรื่องนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยอืมเขาก็ช่วยเหลือมาตลอดไอ้ที่เขาช่วยได้เขาก็ช่วยทั้งเป็นเงินอะไรเงี้ยก็เคยช่วยเหมือนกันอืม
อืม
ว่าเขาไม่ทิ้งเราแน่นอน
เออ
ใช่ค่ะเขาเขาไม่ทิ้งเรานะคะแล้วก็ไม่ทิ้งครอบครัวด้วยแล้วก็ คือมันทำให้เห็นว่าเออพอเรามีปัญหาครอบครัวเราคือแบบ แบบเรารวมกันอะเรามา brainstorm กันแล้วมาหาทางแก้ช่วยกันเลยค่ะคือใครมีอะก็ช่วยใครไม่มีก็อะช่วยเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเขาไม่เห็นว่าเออครอบครัวเราแบบแน่นแฟ้นกันมากขึ้นมากๆค่ะอืม
ก็เลยทำให้กินแบบเหมือนทำธุรกิจเยอะเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะมันเลยทำให้วิธีคิดกินเปลี่ยนอย่างที่กินบอกว่าจากแต่ก่อนเนี่ยกินอาจจะเคยแบบเอ้ยพ่อแบบส่งเงินมาให้ตลอดแล้วก็แบบโอเคใช้แบบไม่ถึงกับฟุ่มเฟือยแต่ว่าเราอยากได้อะไรก็ได้แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วพอเราเริ่มแบบพอเราเริ่มรู้เรื่องเรื่องเรื่องหนี้สินต่างๆที่มันมากขึ้นมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะบวกกับคุณพ่อเสียก็ยิ่งรู้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยก็ก็เลยปรับวิธีคิดตัวเองไปเลยอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบอะไรที่ไม่จำเป็นอ่ะก็คืออดเปรี้ยวไว้กินหวานเอออดไปก่อนเลยไม่เป็นไรเราไม่ตายหรอกเรายังอยู่ได้เรายังมีแบบคือต่อให้แบบจะต้องแบบอยู่บ้านเราไม่ต้องออกคือแบบ โควิดเป็นอะไรที่ดีมากๆคือไม่ต้องออกไปใช้เงินอ่ะมันมันดีมากมันเลยทำให้กินแบบเออได้เกิดวิธีคิดใหม่ๆอะไรเงี้ยเราลดบางสิ่งบางอย่างที่ไม่จำเป็นแล้วก็เอาแค่ที่จำเป็นจริงๆแบบจำเป็นจริงๆถึงจะแบบควักเงินออกมาใช้อะไรเงี้ยค่ะอืม
อืมจริงๆไอ้นี่แปดหลักเนี่ยกี่ปีมันถึงจะจางๆออกไป ที่เรามองไว้ที่คาดการณ์ไว้
คำนวณไหมคำนวณไว้
เออคาดการณ์ว่าเราต้องวางแผน
มันก็ <laughs> มันมาจากหลายทางเลยค่ะเออก็ คาดการณ์ไว้ว่าบอกบอกไม่ได้เหมือนกันค่ะแต่ก็คือพยายามจะแบบให้หมดภายในไม่เกินแบบสิบปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มากที่สุดอะไรเงี้ยซึ่งมันต้องไม่กระทบแบบคนอื่นๆหรือกระทบตัวเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะเอาพูดพูดตรงๆว่าเราถึงแม้ว่าเราจะต้องใช้แบบ หนี้สินอะไรเงี้ยเราก็มีความฝันของเราเหมือนกันซึ่งกินรู้สึกว่าเออกินก็ต้องแบ่งเรื่องงานแล้วก็เรื่องหนี้สินให้มันแบบ balance กันด้วยอะค่ะอืมใช่
สัญญาชำระหนี้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเขาเข้าใจเรา
มันก็มีค่ะก็คุยกันได้ค่ะคือเราก็มีทนายทางฝั่งครอบครัวเราที่ก็แบบเหมือนเขาก็คุยเรื่องนี้ให้อยู่เหมือนกันนะคะอืมใช่